Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trend.
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของฮาเวล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะไปซื้อกล่องเครื่องประดับนะครับใน กิ้วนะครับแล้วก็ ศึกแย่งชิงบัลลังก์นะครับมันจะมีร้านค้าอยู่เนาะก็จะซื้อ เครื่องประดับสักอันนะครับ ว่ามันจะได้อะไรนะครับซื้อกล่องสักกล่องนะครับ แต่ถ้าที่ผมแนะนำเนี่ยถ้าเราซื้อของมังกรเนี่ยก็น่าจะได้ของมังกรเลยนะครับแต่ผมจะลองซื้อเนี่ยกล่อง เครื่องประดับชั้นตำนานนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรอาจจะมีคนเคยเปิดแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกใครไงว่าได้อะไรนะฮะแต่เนี้ยผมจะมาเปิดและบอกให้เพื่อนพี่น้องนะครับว่ามันจะสุ่มได้อะไรบ้างนะครับ ก็มันก็สุ่มได้แหละนะแต่มันก็ไม่ครบหรอกนะครับมันไม่ได้ออกมาทีละ10ทีละ5นี่หว่าเนาะก็ได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะเพราะว่าผมมีแต้มแค่นี้นะครับแต่จริงๆแต้มเนี้ยแนะนำให้เอาไปแลกเครื่องประดับมังกรกับลูกแก้วดีกว่านะครับในแต่ละร้านค้านะครับก็แตกต่างกันนะเดี๋ยวไปดูในที่อื่นบ้างนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีลูกแก้วเวล7ให้ซื้อนะ สมควรนะครับที่จะซื้อลูกแก้วมากกว่านะครับกล่องเครื่องประดับอื่นๆไม่ต้องไปคิดเลยนะครับ น่าจะเป็นเครื่องประดับที่เกรดต่ำนะครับ ถ้าจะให้แลกนี่คือแลกมังกรไปเลยดีกว่าสำหรับ คนที่เลเวลน้อยแล้วไม่มีเครื่องประดับใส่เลยอะไรเงี้ยแต่มีแต้มเยอะอย่างเงี้ย แลกเครื่องประดับมังกรดีกว่านะครับเพราะว่าเครื่องประดับมังกรอ่ะมันสามารถ อัพชั่นขึ้นเป็นอมตะได้นะครับเนี่ยเครื่องประดับมังกรก็จะมีในแต่ละร้านค้าอื่นๆเหมือนกันนะครับ 7,200 นะ ปีกรูนอะไรพวกนี้เราสังเคราะห์เองได้แล้วก็หาได้อยู่นะครับตีบอสก็ได้อยู่นะครับเนาะ ลูกแก้วนี่ก็หาได้จากการวอลกิลอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะซื้ออะไรแต่ผมจะมาเปิดไงโอเคเดี๋ยวจะเริ่มเปิดเลยดีกว่านะครับ โอเคขออีกนิดนึงนะครับในนี้นะครับน่าจะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7นะครับของทุกๆเดือนหรือเปล่านะครับหัวกิวจะเป็นคนประกาศศึกให้นะครับ แล้วก็ มันจะให้ไปลงบอสหรือ ปกป้องอะไรนี่แหละนะครับผมจำไม่ค่อยได้เนาะเล่นไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเล่นบ่อยนะฮะแต่ว่าที่ผมได้แต้มเนี่ยก็เพราะว่ากิวเขาลงนะครับนะครับมันจะมีให้เรารับนะครับนะฮะ ในกิวเขาลงเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเลือกร้านค้าก่อน กล่องน่าจะราคาเท่ากันนะอ้าวกล่องสีส้มหายไปไหนแล้ววะ นี่นะครับ กล่องนี้เลย จัดไปนะครับไม่ต้องคิดมาก900เหรอเหลือ900เอากล่องนี้มาอีกกล่องนึงไหม เฮ้ยเดี๋ยว ก็มันบอกแค่ว่ากล่องเครื่องประดับแล้วมันก็น่าเปิดแล้ววะนะครับเผื่อมือใหม่หรือใครที่อยากจะรู้นะมัน ก็ประมาณนั้นแหละนะครับเอาสักหน่อยนะครับ มันก็เป็นกล่องเครื่องประดับเกรดต่ำนั่นแหละนะครับ แต่ผมอยากรู้ไงว่ากล่องทองเนี่ย อาจจะเป็นเครื่องประดับ ในจัดทีมเดินทางไกลอะไรงี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเปิดมาแล้วได้คำสาปอะแหวนคำสาปก็โอเคนะโหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เอากล่องนี้ก่อนนะครับ1 2มันบอกว่าชั้นตำนานนะโหถ้าเปิดมาได้แหวนไข่มุกหรือเกียรติยศอะไรพวกนี้นี่ดีเลยเนี่ย โอ้โหเฮ้ยก็ถือว่าดีนะเครื่องประดับอันเนี้ยเลเวลน้อยใส่ได้นะครับแล้วมันเป็นเครื่องประดับที่ดีนะฮะเพิ่มพลังเยอะนะ แต่ว่าผมใส่ไม่ได้แล้วนะครับโอเคเนาะเปิดมาก็ได้อันเมื่อกี้มานะครับกล่องที่ผมแลกมาเนาะ กล่องที่2นะครับ โอ้โห โอ้โห กูว่าแล้วนะครับผมคำสาปเหรอ นะครับผมได้สมุดส้มมานะฮะ โอ้โหชั้นตำนานนะฮะตำนานจริงๆด้วยนะครับมึงตำนานในปีศาจให้กูเลย IGM บ้านะครับนี่ฮะ โอ้โหแม่ง คือแบบ พลังมันน้อยกว่าเครื่องประดับมังกรอีกนะครับ แนะนำให้ไปเปิดกล่องมังกรดีกว่านะนะครับเอากล่องเครื่องประดับมังกรดีกว่า ผมคิดว่าจะได้พวกแบบคำสาปหรือไม่งั้นก็ เนี่ยครับ พวกที่มันเพิ่มพลังความโกรธอะที่มัน drop ยากๆในด่านอะจากทีมเดินทางไกลอะนะ เนี่ยมันก็จะมีอยู่นะครับ แต่ถ้าโชคดีจริงๆนะครับถ้าเป็น เลเวลน้อยเนาะเปิดอาจจะได้พวกนี้ครับตำนาน คำสาปพวกนี้มาแต่หลังๆมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องประดับมังกรหรืออมตะเนี่ยมันก็ดีกว่านะครับ แต่ว่า เพิ่มพลังความโกรธเนี่ย ในช่องตัวละครของเราเนาะเขาก็จะเว้นไว้ช่องหนึ่งก็คือช่องกลางนะครับเพื่อให้ใส่แหวนเพิ่มพลังความโกรธนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสาปหรือเนี่ยของพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ของนะฮะหรือว่าเครื่องประดับพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องประดับที่มาใหม่ก็คือดาวอังคารนะเนาะมาได้นานแล้วนะฮะซึ่งมันก็แพงนะแล้วมันก็ดีกว่าคำสาปด้วยนะครับ แต่ว่ามันอัพชั่นไปเป็นดาวอังคารได้ไม่ใช่เหรอนะครับคำสาปไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เพราะฉะนั้น ผมก็ได้มาเปิดให้ดูแล้วนะครับกดผิดโถเอ้ยนี่ครับเครื่องประดับนะครับ การทำ จริงๆก็ต้องมีคนลองบ้างหรอมั้ง แต่ถ้าเป็นกล่องแบบนั้นเมื่อไหร่เนี่ยแบบไม่ค่อยดีเลยนะ มันไม่มีเหรอเนี่ยทำดาวอังคารนี่ไงนะครับ ถ้าเราจะทำดาวอังคารได้เราต้องมีคำสาปที่บวก4นะฮะ ซึ่งมันก็ยากพอสมควรเลยนะกว่าที่คำสาปจะบวก4ได้เนี่ย แต่บางคนก็เติมโหดๆเลยเนาะก็ได้เครื่องประดับดาวอังคารมาเลยนะครับแล้วก็รออัพขึ้นเป็น EC หรืออะไรต่างๆนานาเพื่อที่มันเป็นเรืองแสงนะครับแล้วเป็นขั้นสุดอะเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมเล่น ศึกแย่งชิงบัลลังก์เนาะเก็บแต้มนะครับ มันเก็บได้2อย่างนะครับเนี่ยครับก็คือเป็นผู้เล่นของเราแล้วก็เราไปลงกับกิลด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้2อย่างสะสมนะฮะก็ในนี้ก็จะมีลูกแก้วให้แลกกับเครื่องประดับมังกรนะฮะเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ อันนี้กล่องส้มก็มาเปิดให้ดูนะครับผมก็เลยคิดก็คิดอยู่นะว่าถ้ามันเปิดมาแล้วได้คำสาปจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะได้มีคนแลกตามอะนะแต่ถ้ามันเปิดแล้วมันสุ่มให้ได้ของพวกเนี้ยก็คืออย่าเลยนะครับโอกาสมันน่าจะน้อยนะครับ เพราะบางคนหมุนสล็อตมาเนาะได้กล่องเครื่องที่มันจะมีเครื่องประดับอมตะมาอะไรเงี้ย ในหมุนสล็อตอะ โอกาส มันบอกเท่าไหร่อะกี่เปอร์เซ็นต์อะโหกว่าจะเปิดได้ เครื่องประดับอมตะ <laughs> ไอ้ตายเลยนะครับผมนะเกมนี้แม่งงกชิบหายโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยเนาะบ๊ายบาย